จะมึงไม่ใช่หมาแล้ว โอ้โห เกินปุยมุย จะขึ้นยังไง เอา มึงไม่ใช่หมา โอ้ยโอ้ โห ได้เห็นมาได้เห็นมาเฮ้โย นี่คือวุ่นวายสตอรี่ channel ครับ วันนี้ผมจะต้องพาน้องหมา 4 ตัว 4 ตัว ก็มีใครบ้าง มีเหนียวขี้กระโปกหมา มีเจ้าของช่องวุ่นวายสตอรี่คือตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็มีข้าวสวย ไปหาหมอที่อุดรนะครับ 4 ตัวเลยต้องไปตรวจเลือดและ follow ต่อที่นู่นก็คือถูกส่งให้หมออัง นั่นแหละ อะไรลูก ถูกส่งให้หมออังนะครับ ซึ่งเราจะต้องพาหมาไปทั้งหมด 4 ตัว ซึ่งมันจะมึงไม่ใช่หมาแล้ว โอ้โห เกินปุยมุย จะขึ้นยังไง เอา มึงไม่ใช่หมา โอ้ยโอ้ โห ได้เห็นมาได้เห็นมา เฮ้ย ซ้อมซ้อมซ้อม คือเราจะต้องซ้อมการเดินทางก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องพาหมาไป4 ตัว โอ้ตายหาแล้วอีอ้วน ซ้อมซ้อม ซ้อมก่อน ว่ามันเดินทางได้ไหม ตัวเองก็ก้าวขาขึ้นนะเหยียบตรงนี้ เอาขาเหยียบตรงนี้แล้วก็ก้าวขึ้นไป เหยียบแล้วก็ขึ้น เหยียบแล้วก็ขึ้น โอ้ย
เอาพวกพากันกินเด้อ
ยากสุดแล้วข้าวสากเนี่ย เหยียบแล้วก็ขึ้น ได้ไหม ได้ไหมเหนียวนั่งได้ไหม เหนียวนั่งได้นะข้าวสวยล่ะ สวยอันนี้มันที่นั่งยายนะ อ่ะ นั่งที่นั่งยายซะงั้นอ่ะ คือเราจะต้องซ้อมเดินทางนะครับ ว่าการที่เราจะพาหมาขึ้นรถ4 ตัวในการเดินทางไกลครั้งแรกเนี่ย มันเริ่มอ๋อ จักรจี้แกอย่าข่มขืนฉัน เราจะสามารถทำได้ไหมนะครับพี่ แต่ว่าการเดินทางไปอุดรก็คือ1ชั่วไม่ใช่สิ160 โล หรือ2 ชั่วโมงครึ่งนะฮะ กับการเดินทางแม่ผม แล้วก็น้องข้าวเจ้าข้าวสวยข้าวสีข้าวสาก <laughs> ข้าวเหนียวข้าวสาก4 ตัวหรือเรามาดูดีกว่าว่าเนี่ยพอเอาขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไง อันนี้แค่ซ้อมก่อนนะ ดูนะทุกคน อันนี้เหนียวเหนียวเหนียวอย่าเพิ่งลง เหนียวอยู่นี่ เหนียวอยู่ตรงนี้
มึงก็สินั่งเป็นก้าวโพด
มึงก็สินั่งยังสีบ่เหนียว เท่เกิน
เด็กกันเลือดบ้านเขา
เท่แกจะนั่ง เท่เกินนะครับมันเท่ตั้งแต่เกิดนะครับดูดิครับ
ว่าอะ อันใดก็เลื่อนบ้านเขา
เออ
เว้ย
โหแม่ประธานางมันก็เท่เถอะวะ
แมนอยู่
ทำไมแกเกิดมาเป็นคนเท่อย่างนี้เหมียว
มึงกลัวมึงบ่ต้องไปดอกมึงบ่ได้ป่วยดอกบักข้าวเหนียว
มันต้องตรวจเด้ถ้าสวยเป็นสากเป็นเอ้ยสาจะติด
ตรวจก็ไว้เที่ยวรุ่นบ่ได้บ่
มันเท่เกินแม่คนเท่แบบนี้แม่จะไม่ให้ไปหาหมอได้ยังไงเขาคิดถึงหมออัง
มันอ้างกันแล้ว
มัน เนี่ย เจ้าสิบ่ให้ไปตรวจได้จังได
นั่ง
เจ้าเมืองทานางมันดู
เดี๋ยวก็ลื่นบ้านเขามึง
โดดกระโดดขึ้นลื่นบ้านเขาปีนโต๊ะโดดขึ้นเนาะมันโคตรเทพเลยว่ะ
สิไปหยัง
มึงสิไปหยัง
ฮะ
มึงสิไปหยัง พูดน่ะ
ว่าน่ะ
มันเท่เขาเจ้าอยู่ไหนอะ
เราบ่เห็นเลยว่าสงสัยไปนอน
เขาเจ้ามาขึ้นรถเขาเจ้ามาขึ้นรถเดี๋ยวขาดตัวหนึ่งนะครับพี่เราจะเอาเขาเจ้าขึ้นปิดประตูแล้วก็ดูซิว่าอีพื้นที่ด้านหลังเนี่ยมันสามารถเอาน้องหมา4ตัวอัดไปถึงการเดินทาง2 ชั่วโมงครึ่งได้ไหมไม่ต้องลงลูกอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
นี่ไปนั่งนี่เอง
อย่าเพิ่งลง แล้วก็ผมจะบอกว่าก็บอกว่าอย่าเพิ่งลง นั่งลงไป นะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะตรงนี้ผมก็ใช้หมอนของน้องข้าวสากนะครับไซส์ใหญ่สุดราคา890 บาทนะฮะแต่ไม่มีจำหน่ายนะอย่าถามหานะ สำหรับหมอนนะครับมีแต่ไซส์เล็กนะครับสามารถดูได้ที่ไลน์แอดอีสานครับอันนี้ผมก็เอาหมอนมารองเพื่อเห็นไหมมันก็เพิ่มพื้นที่การใช้งานได้เข้าไปอีกนะครับก็คือมีประโยชน์ได้จริงนะครับผมบอกแล้วผมคิดมาแล้วนะครับคือคิดได้เมื่อกี้แหละ อ่ะเขาเจ้าขึ้นเขาเจ้าขึ้นเขาเจ้าขึ้นเขาขึ้นกันหมดแล้ว เขาขึ้นกันหมดแล้ว ขึ้นสิเขาขึ้นกันหมดแล้วลูก มาค่านี่งงแน่นี่งงอย่างเมียมึงก็ขึ้นแล้วหันเมียมึงขึ้นแล้วหันนะ ขึ้นไป ป่ะเจ้าป่ะ ไม่ลงไม่ลงไม่ลงเจ้ามา ขึ้น มาเขาเจ้ามันงงอย่างว่า มาไปตี มาขึ้นดากนี่มาเจ้ามานี่มานี่ มานี่ เปลี่ยน เขาพร้อมแล้ว ลูกเมียน้องสาวพร้อมเบิดแล้ว น้องสาวที่เก็บมาเลี้ยงพร้อมเรียกพ่อมึงขึ้นสิพ่อครับ พ่อครับ พ่อขึ้นมาเร็ว ปาลูกขึ้นขึ้น อัน มึงอย่าเป็นก้าวยับเข้าไป ยับเข้าไปยับเข้าไปกูสิปิดประตู มึงสีใบพอมึงขึ้นน้ำตีปากข้านี่เจ้ามาลูกมา ก็แค่นั้น นั่งได้ไหม นั่งได้ไหม นั่ง อันนี้ผมแล้วผมก็ได้ที่หุ้มเบาะมาด้วยนะครับพี่ๆคือเบาะมันเป็นเบาะหนังนะมันจะไม่เหมือนกับมาด้า2นะครับ มึงก็นั่งเท่เกินเขาเดี๋ยวอันนี้มันที่พักแขน อันนี้มันที่พักแขน โอ๊ตตายพี่น้องบ่รู้สิฮอดอุดรบ่เด้อมื้อนี้เด้ออันนั้นมันที่พักแขน คือผมได้ที่หุ้มเบาะหนังมานะครับ เพราะว่าเบาะมันเป็นเบาะหนังใช่ไหมตอนนี้เวลาที่เล็บน้องข่วนน่ะมันจะทำให้เบาะเสียหายนะครับผมก็เลยอ่ะกันไว้ดีกว่าแก้ใช่ไหมเพราะว่าตัวมาสด้า2มันเป็นเบาะผ้าคือขูดยังไงมันก็ไม่ขาดนะครับแต่ว่าพอ BMW ของแบงค์หรือว่า Mazda 3เนี่ยคันนี้2คันนะครับรถใหญ่มันเป็นเบาะหนังมันก็เลยจะเป็นต้องใช้ที่รองเล็บนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะอันนี้ก็กันไว้นะครับเผื่อใครจะน้องหมาเดินทางอันนี้ผมซื้อมาในราคา 1,600 บาทอย่าพูดดังเดี๋ยวแม่ได้ยิน แต่ผมสตาร์ทรถก่อน แบบว่าเดินทางจริงเลยนะ สมมุตินะ เปิดแอร์เดินทางจริง เปิดแอร์หลังให้ แอร์หลังก็ต้องส่ง ซึ่งการเดินทางจริงก็จะเป็นแบบนี้ปิดประตูปิดประตูแบบปิดประตูจริงๆ ทุกตัวก็จะต้องอยู่ด้านหลัง ไปอยู่ด้านหลังไหมอันนี้ที่นั่งยายอันนี้ที่นั่งยาย อันนี้ที่นั่งยายไม่อันนี้ที่นั่งยายลูกข้าวเจ้า ก็คือยายบ่ต้องไปบ่หรือจังได ฮะ มึงสิไปหาหมอกับกูนี่ติแล้วยายบ่ต้องไปติหรือให้ยายนั่งข้างหลังลูก เอาจังได พี่น้อง เหมือนยายจะต้องนั่งข้างหลังแหละ แต่ข้างหลังมันนั่งได้เห็นไหมพื้นที่ตรงนู้นน่ะมันว่างนะข้างหลังอ่ะทุกคนเห็นปะ มันว่างนะมันกว้างมากเลยเห็นไหม มันได้เจ้า อันนี้มันเป็นที่นั่งของยายนะ หนูไปนั่งข้างหลังได้ไหมเราจะซ้อมกันก่อนนะลูกนะ พูดดีแล้วนะ เจ้าครับ เจ้า พอมึงบ่ได้ไปนำเด้กูตีมึงเด้ ไม่ว่ากูคูมึงเด้ ที่ไปนั่งข้างหลังบอ ไปนั่งข้างหลังไป ไปนั่งข้างหลัง <laughs> ไปนั่งข้างหลัง ไปนั่งข้างหลังลูก ไปนั่งข้างหลังนี่ ได้บ่พี่น้องพี่น้องว่าจะว่ารอดบ่ จะว่ารอดบ่ซีโตนี่ รอดบ่รอด พูดนะ คอยว่ารอดเด้ รอด คอยว่าจังไดกะรอดซี่โตไปหาหมอนี่ พี่น้องว่ารอดบ่รอดบ่รอดคอมเมนต์บอกกันเดี๋ยวผมพาไปเบิร์ข้างหลัง รอเอาไปไหนแล้วไปไหน อีอ้วนแหม เจ้าของน่ะโตใหญ่นะ ผมว่ารอดพี่น้อง ผมว่ารอดแท้ๆ แล้วหันหลังกลับคือเขาบ่ได้พร้อม เอาดิ
เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนว่ามีอะไรฉุดดึง ให้ตัวฉันนั้นเดินทางไกล รักคนมีเจ้าของ โอ๊ยโอ๊ย ติดติด ติดติด ติดอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ย ออกไม่ได้เนี่ย ติดติด สวยรวย ติดแล้ว สวยรวยติดแล้ว
ไม่ไปแล้วไม่ไป ทุกคนว่ารอดไม่รอดคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่าผมจะสามารถเดินทางกับคุณยายนะฮะ รวมทั้งหมด 6 ชีวิตบนรถคันนี้ คนนี้บนรถคันนี้ทุกคนว่ารอดไม่รอดคอมเมนต์บอกกันหน่อยสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็ติดตามคลิปหน้าได้เลยนะครับ เพื่อไม่ได้พลาดคลิปหน้าว่ารอดไม่รอดนะครับ อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดการเดินทางที่ทุลักทุเลทุลุกทุเลทุลักของวุ่นวายสตอรี่ Channel สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายนะจ๊ะทุกคนจ๋า รอดไม่รอดคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ แล้วอย่าเพิ่งดูแอบดูคลิปหน้านะ สมมุติใครที่มาดูย้อนหลัง อย่าเพิ่งแอบดูคลิปหน้า คอมเมนต์บอกก่อนแล้วค่อยไปดูคลิปหน้า รอดไม่รอดไปดูกัน
ใช่ไหม รอดไม่รอด รอดไม่รอด
ลงก่อนนะ เดี๋ยวขอเตรียมตัวกินข้าวก่อนนะ ค่อยไปนะ โอเคนะ